เค
ลิเกเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าผสมผสานกันฉันเอามารวมมิตรกันหมด
อ๋อ
ลิเกที่ดีฉันต้องเล่นให้สมบทบาท
โอเค
โอ้แม่น้องสาวเอ๋ย แม่สาวหน้ามนจะหนีละพี่ไปหนใดพี่มาประสบอภพอภักอนึกรักกันแล้วละนะ แถวตามายอดจะใจเอ๊ะพี่จะจับพี่จะต้อง ถ้านวลน้องจะหนีไปไหนถึงน้องจะทีพี่ก็ไม่ถือถึงน้องจะทีพี่ก็ไม่ถือพี่ขอจับมือเสียหน่อยเป็นไร เพราะพี่เป็นคนขยันอีกทั้งงานการแล้วก็เอาใจใส่แล้วพี่เอาใจใส่สอดสองประคับประคองเคียงไกลอากาศหนาวจะเข้าไปกอดอากาศร้อนจะคอยพัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่ก็จะตามไปถูกกี่ใครเวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จเน เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน กูกูเอานะมึงนะกูเอานะ
เนี่ยรุ่นนี้กำลังกำลังดีเลย
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเขาไม่ไม่ทำอะไรหรอก
ไม่ทำอะไรด้วย
เขาจับติดคุกสองวันพอวันที่สามเขาก็ประหารแล้ว สบายดี
ไม่ดีพะมัง
ถอยไป ทำอะไรน่าเกลียด
เวลาตอนน้องแอบพน้ำเสร็จเน และพี่จะ
นี่ร้องอะไรเนี่ยอย่าทะลึ่งนะ
ทำเรื่องอะไรอ่ะ
เออ ร้องก่อนเล็ดที่แกอะไรร้องก่อนเล็ด
แม่จ๋ายายจ๋าดาวร้ายเกษมชัยอุษาวดีรับรองไม่หยาบแน่นอน
ไม่อยากมาร้องก่อนเล็ดได้ยังไงก่อนอื่นตั้งเยอะแยะ
ต้องฟังให้จบ เวลาตอนน้องอาบน้ำเสร็จเน แล้วพี่จะเช็ดตัวให้
อ๋อ
อาขออย่างเพื่อนน้องรักขออย่างเพื่อนน้องรักอย่าให้อดซักกางเกงใน
บ้า
เพราะพี่นั้นมีของตังพ่อแม่ได้สั่งสอนไว้พ่อแม่ก็สั่ง เสียเรื่องลูกเรื่องเมียเป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ย
เป็นสา นอนสักว่าน้องเป็น
มึง ก็ทำให้มันเคิมตลอดเลยนี่ก็ไม่ได้เลยเชียว
คนกำลังมันเลยเนี่ย
พูดจา
เพราะพี่นั้นมีขอคางและพ่อแม่ได้สั่งอาสอนไว้พ่อแม่สอนสั่งขอคางจะเสียเรื่องลูกเรื่องเมียนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่พี่เป็นสามีนอนข้างขวาน้องเป็นภรรยาต้องนอนข้างซ้ายข้อสำคัญอีตอนเขามงเนอเดอนะเดอเดอนะเดอเดอนะเดอเดอเดอนะเดอ
เน่เน่หน้าไปวงนู้นนะปาง
ไม่เอาอะตรงโน้นตีนเยอะ
ไม่เก่งจริงนี่ ทำไม
เวลาตอนน้องจะไปเข้ามุ้งเนอน้องจ๋าอย่านุ่งกางเกงใน กลางคืนขอรับกัน
บ้า
กลางวันทะลุได้ กลางคืนขอรับกัน
แหมลีลามึง
กลางวันทะลุได้ กลางคืนขอรับกัน กลางวันทะลุได้ กลางคืนขอรับกัน กลางวันทะลุ เดินไปไหนอะ
เปล่า
เอ๊ะไม่ยามาโลกหาครัวไม่ยามาโลกหาครัวกี่ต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 ัวกี่
จะได้อีกนานไหมเออ
เอาซะตัวกูหดไปแล้ว
ลีลาจริงๆเลยเอลดีขนาดนี้เมียไม่น่าหนีกลับสระแก้วเลย
กี่ตัวกี่ตัวนะมึงอนุกับไป แม่ไม่รักก็ตามไว้ร้องบอกพี่ชายรัวปั้มเลย จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ้ บอกแล้ว
ชิบหาย อ้าว
ไอ้
หาย
แกก็เขินที่ผายพากูเขินไปด้วยเลย
เออแล้วก็หนีกูจังแล้วทีนี้ก็แนบแนบแนบเลย
แล้วมึงก็ไม่ขืนซะด้วย
กูชอบ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
มึงอะเป็นใคร
กูเป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่
ขุนโจร
ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้กูขอ
ฮะ มึงมึงจะไปปั้มเขา
เออ
มึงก็ไปที่หน้าอ้าว
อ้าวขอบขอบใจ
เกี่ยวแล้วกูแล้ว เออ
เหตุการณ์จะไปไปยังไงพ่อจ๋าแม่จ๋าจากในท้องเรื่องสมรจะสู้เจ้าโพได้หรือไม่ แรงหญิงหรือจะสู้แรงชายได้สมรเลยล้มลง
ยอมแล้วไง
ฉันยอมแล้วเหนื่อย โอ้ย
มา ยอมแล้วก็แก้ผ้ามา
โอ้ย จะบ้าไง
หายมึงเป็นพวกหนังแขกหรือเปล่าเนี่ยจะได้กันต้องวิ่งรอบเมืองเนี่ย
ฉันยอมแล้ว
ฮะ
ยอม
ยอมแล้วไง
ยอมแล้วไม่หนีไปไหนแล้วเหนื่อย
เอายอมแล้วก็มา
ช่วยด้วยพี่พอ ช่วยลำพึงด้วยช่วยด้ว
จะหนีไปไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย เสียงใครคุ้นๆว่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าช่วยลำพึงอ่ะ
เฮ้ย เสียงเอ้ยอีพึงน้องผัวเต้
น้องแกเหรอ
เฮ้ยน้องกูโดนปั้มเมื่อกี้
แล้วฉันล่ะ
ก็เดี๋ยวมึงรอตรงนี้เดี๋ยวกูมาปั้มไหม
เอาเป็นว่าฉันรอพี่อยู่ตรงนี้นะ
เออ
รีบไปรีบมานะ
เออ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 
ช่วยด้วย
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เอา เฮ้ยหยุด
อ๋อ
ไอ้เฮียนึกว่าปั๊มใครปั๊มน้องกู
พี่
ทอยว่า
จะมัวไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่คนยังไม่รู้ชะตาของมัน
แกช่วยฉันก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดแกช่วยไม่ได้ฉันไปตามคนมาช่วย
เออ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 ไปตามมา
เฮ้ย
หายแล้วแล้วกูจะไหวไหมเนี่ยกูตัวเล็กกับมันตั้งเยอะเนี่ย
มึงคิดว่ามึงเก่งใช่ไหม
ทำไมเอ้า
เพราะฉะนั้นแล้ว กูมีวิธีให้มึงเลือก หากแม้ว่ามึงชนะกูได้
เออ
อีผู้หญิงคนเมื่อตะกี้กูยกให้
เออ
แต่ถ้าว่ามึงแพ้กู
ทำไม
ผู้หญิงคนโน้นกูก็ยกให้ สรุปแล้วกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
อ่ะมึงก็ขาดทุนเถอะไอ้ฟาด
เฮ้ยเล่นลงไหนลงนั้น
ทำไม
พระเอกเจอโกงสู้กันโกงแพ้
เออ
พระเอกเจอโจ๊กโจ๊กเจอโกง
เออ
โกงสู้ไม่ได้โกงแพ้
อ่าถูก
แต่วันนี้กูจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
อ่าไอ้นี่แหกเรื่องเขาตะแล้ว
ระหว่างมีดและอาวุธ จะไม่ขอใช้
ไม่ขอใช้
มึงกับกูมาดวลกันด้วยมันสมองแท้ๆ
โอ้ลองสมอง
ได้ข่าวว่ามึงก็ตะพานหินกูก็ตะพานหินลิเกไอ้เคกับไอ้เคเดี๋ยวมึงมาล้องกัดกับกู
เอานั่นนะเต้
เพราะฉะนั้นแล้วต่อกูให้ได้
ต่อยังไงต่อกรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงต่อกร
มึงได้ป่ะมึงได้ป่ะไม่ได้ผู้หญิงมึงก็ขอ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวดูถูกแล้วไงดูถูกแล้วไง
เฮียเซว่ะ
ก่อนมึงจะต่อกรกูมึงไปต่อกรห้องน้ำข้างหลังลงเกก่อน
ห้องน้ำนู้นคงจะไม่ไหวแล้วล่ะ อะไรเอ้ยลา อะไรเอ้ยลา คุณตนอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายลงสละอา
เลิก
เฮ้ย เลิกไม่ได้ มึงแน่ป่ะ
ฮะ
มึงคิดว่ามึงแน่มึงก็ตอบมาได้
อ๋อ ขึ้นลาลงลา
ขึ้นลาลงลาขึ้นลีลงลีขึ้นรูลงรู
ลงรูอะไรอ่ะ
รูรูก่อนเนี่ย
อ๋อ
อย่าทะลึ่งไม่เอาไม่ชอบ
เอออ้าว
เลยลา อะไร ลาขึ้นต้นอะไรก็ได้เอ๊ะคำลงท้ายเป็นสระอา
ลาเอ้ยลา ลาเอ้ยลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
เออ
ผัวเมียเขารักกันมากผัวเมี ยเขารักกันมาผัวเป็นขี้กากเมียเอายาทา
โอ้โหแม่งแหลมมาจับมือ
เอ้ยเอ้ยมืออยู่นี่
เออ สุดยอด
เออ
แสดงว่ามึงต่อได้
ต่อได้แต่
ถ้าต่อได้แล้วมึงต้องต่อกูให้ได้ตลอด
เออ
รีเอ้ยรี รีเอ้ยรีขึ้นตอนอะไรก็ได้แต่คำลงเคยเป็นสระอี
ลีเอ้ยลี ลีเอ้ยลีขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอีผัวเมียเข้าไปตลาดผัวเมียเข้าไปตลาดผัวซื้อผักกาดเมียซื้อผักชี
โอ้โห
อ่า
สุดยอดนี่หว่าเอาละวะกูงานเข้าแล้ว ยังมีอีกเยอะ รวยรวย รวยรวยคืนตอนอะไรก็ได้แต่คำลงเคยลงสระอู
รวยลู รวยลู ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอูผัวเมียทะเลาะกันแสบผัวเมียทะเลาะกันแสบผัวปลาโดยแฟบเมียปลาโดยสบู่
ก่อนบ้านพ่อมีสบู่ มีแต่สบู่
อืมกูให้มันตรงทำนองเขา
ตรงคำนองเขามีสบู่ด้วยเหรอ
เออ สบู่
ชิบหายแล้วก่อนหาเลยวะเนี่ย รวยไอ้รวยรวยไอ้รวยขึ้นตอนอะไรก็ได้แต่คำเราเคยลงสระอวย
รวยเอ้ยรวยรวยเอ้ยรวยขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอวยผัวเมียเขารักกันมากผัวเมียเขารักกันมากผัวกินหมาก
ดูที่มันจะไปยังไง
เมียพ่นใส่
หัวใจอะไร มึงไม่ได้ใช่ไหมมึงไม่ได้กูเอา
เอ้ยได้แต่
มึงจะพ่นใส่อะไรมึง
ผัวเมียเขารักกันมากผัวเมียเขารักกันมากผัวกินหมากแล้วป้นแต่กระบวย
โอ้โห
อ่า
แม่งแหลมนี่หว่า
เออ
เฮ้ยทางสุดท้ายมีข้อแม้ดีกว่าเว้ย
อะไรวะ
กฎกติกากูขอเปลี่ยน
เปลี่ยนไปยังไงเล่า
ตานี้ห้ามมีคำว่าผัวและเมีย
เอาไม่รู้ผมเมียแล้วมึงจะไปลงอะไรแล้วอ๋อ
ก็เรื่องของมึงแต่แต่ถ้ามึงลงผัวเมียถือว่าแพ้
เอางั้นไงเอาได้
อ่ะ
หาย
อะลึงเอ้ยลึงอะลึงเอ้ยลึงขึ้นตอนอะไรก็ได้แต่ความลงเคยลงสระอึง
ลึงเอ้ยลึงลึงเอ้ยลึงขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงตะละอึงพ่อกูนั้นขายปลาหมึกพ่อกูนั้นขายปลาหมึกพอตกดึกดึกไปล่อแม่มึง
ไอ้ชิบหาย มึงเล่นแม่กูเลยเหรอไอ้สันขวานตายอ่ะแต่มึง